คนเละาะฝาตอนนั้นข้าพเจ้ายังเป็นเด็กวัยสิบต้นๆที่นั่งฟังปู่เล่าเรื่องนี้ครั้งแรกใต้ถุนบ้านไม้เก่าๆตอนฟ้าหลัวฝนกำลังตกพรำๆพร้อมกับเสียงรีดหริงเรไรร้องคลอเสียงลมวิวทุกถ้อยคำของปู่ยังตรึงอยู่ในใจเองจำไว้ให้ดีนะไอเรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องที่คนจะเล่นได้ ของที่เป็นของศักดิ์สิทธิ์อย่าแตะต้องของที่คนตั้งจิตไว้ทำบุญเองอย่าไปแย่งแล้วก็อย่าดูเบาความศรัทธาของใครเรื่องมันเกิดที่หมู่บ้านข้างๆนี่แหละตอนที่ปู่อายุพอๆกับเองนี่แหละปู่เล่าว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเข้าพรรษาผู้คนในหมู่บ้านต่างเตรียมตัวไปวัดทำบุญเนื่องในวันพระใหญ่ที่จะมีการหล่อพระประธานองค์ใหม่ที่วัดในหมู่บ้าน ทุกบ้านทุกเรือนต่างร่วมแรงร่วมใจกันนำสิ่งของมีค่าไปหล่อพระด้วยแรงศรัทธาในหมู่บ้านนั้นมีชายวัยกลางคนคนหนึ่งชื่อว่าลุงแนบแกเป็นคนเงียบเงียบอยู่ตัวคนเดียวไม่มีลูกเมียแต่เป็นคนขยันรักธรรมะและถือศีลอย่างเคร่งครัดทุกวันพระแกจะไปวัดและมีจิตศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธศาสนาก่อนวันพระใหญ่หนึ่งวันมีเด็กหนุ่มสองคนชื่อ พรกับสนเป็นเพื่อนสนิทกันมานานทั้งคู่ตั้งใจจะไปขอมะม่วงจากลุงแนบเพื่อเอาไปทำข้าวเหนียวมะม่วงใส่บาทวันรุ่งขึ้นไอพรไอพรพรุ่งนี้วันพระใหญ่ไปวัดกันดีไหมวะเสียงไอสนตะโกนเรียกหน้าบ้านไอขึ้นมาบนบ้านก่อนสิไอ้สนพรตะโกนตอบแล้วทั้งคู่ก็คุยกันเรื่องจะไปบ้านลุงแนบเพื่อขอมะม่วงหลังจากคุยกันเสร็จสองเพื่อนสีก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปบ้านลุงแนบทันที บรรยากาศบ้านลุงแนบเงียบสงบจนผิดสังเกตแต่เสียงแหบแหบของแกก็ตอบกลับมาว่าอยู you, you, ่อยู่เว้ยลุงแนบให้ทั้งสองขึ้นมาบนบ้านพูดคุยกันไม่นานพรกับสนก็เริ่มเก็บมะม่วงตามคำอนุญาตของลุงแนบแต่ก่อนกลับลุงแนบได้เรียกพวกเขากลับมาที่หัวบันไดบ้านแล้วบอกว่าไอ,พอ้พรไอ้สนข้าวางแหวนทองไว้ตรงหัวบันได พรุ่งนี้ช่วยเอาไปใส่เบ้าหล่อพระประธานที่วัดให้ข้าด้วยพรรับปากด้วยความเต็มใจแต่พอเดินไปหยิบแหวนเขากลับตะลึงไอ้สนแกดูสิวะแหวนทองโบราณวงนี้มันสวยชมัดเลยตั้งใจจะเอาไปหล่อพระนะมึงอย่าคิดไม่ซื่อเชียวนะเว้ยไอพรวันรุ่งขึ้นพรกับสนไปร่วมพิธีหล่อพระตามปกติแต่ในขณะที่พิธีเริ่มขึ้นพรกลับลังเล ขาหันไปมองสนและพูดเบาๆว่ากูเสียดายแหวนวงนั้นไหวสนของคนอื่นมึงอย่าเอามันบาปแค่แหวนวงเดียวเองมันจะไปรู้ได้ไงว่าเราไม่ได้ใส่ลงเบา้าสนพยายามห้ามแต่พรกลับแอบเก็บแหวนใส่กระเป๋าเสื้อแล้วแซงทําเป็นใส่ลงเบ้าตอนหล่อพระความลับเล็กๆที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดการหลังจากวันนั้นข่าวลือก็แพร่สะพัดว่า องค์พระที่หล่อออกมาไม่มีเสียนช่างปรังช่างหล่อพระประจําวัดบอกกับหลวงพ่อว่ากระผมหล่อพระมาเป็นร้อยเป็นพันไม่เคยเจอแบบนี้เลยครับพระไม่มีเสียนเลยพอหล่อซ้ำก็ยังไม่มีเสียงอยีกครั้งที่สามครั้งที่สี่ยังคงล้มเหลวหลวงพ่อเริ่มกังวลท่านเริ่มคิดว่าอาจมีบางอย่างผิดปกติ อาจมีของไม่บริสุทธิ์หรืออาจมีผู้เจตนาไม่บริสุทธิ์ในพิธีนี้แล้วอยู่ๆในคืนวันหนึ่งเสียงโวยวายก็ดังลั่นมาจากหน้าวัดไอพรวิ่งหน้าตาตื่นกรีดร้องโหยหวนช่วยด้วยผีหลอกผีลงแนบหลอกกูไอสนเรียบวิ่งตามมาหน้าเขาซีดเพื่อนหลวงปลังครับ ไอพรมันบอกว่าผีลุงแนบมันหลอกแตดมันจะเป็นไปได้ยังไงอาทิตย์ก่อนเรายังไปหาลุงอยู่เลยนี่ครับลุงปรังที่กํำลังนั่งสนทนากับหลวงพ่ออยู่หน้ากุฏิถึงกับลุกพรวดเพราะเสียงเอะอโวยวายของสองหนุ่มอะไรกันวะไอพอรไอสนเองมาลองโวกเวกอะไรหน้าวัดขนาดนี้ไอสนหน้าซีดตัวสั่นผูดตะกุกตะกักไอพอรมันเสียสติไปแล้วครับลุงปรัง มันบอกว่าผีลุงแนบตามหลอกมันไม่หยุดเลยครับผีลุงแนบนั้นหรือแต่มันยังไม่ตายนี่ใช่หรือใช่ครับอาทิตย์ก่อนยังอยู่ดีมีเสียงคุยกันด้วยผมกับพรยังไปขอมะม่วงจากแกอยู่เลยครับลุงปรังไม่รอช้ารีบชวนไอ้สนและชาวบ้านกลุ่มหนึ่งมุ่งหน้าไปบ้านลุงแนบโดยมีไอ้พรที่ยังพูดจาเพ้อเจอ้อพึมพำเดินตามอย่างอ่อนแรงเมื่อมาถึงหน้าบ้านลุงแนบ สิ่งที่พบคือความเงียบงันแม้จะเป็นตอนเช้าตรู่แต่บ้านก็ปิดสนิทเรากับไม่มีคนอยู่มานานแล้วเฮ้ยไอ้แนบเอ็งอยู่ไหมวะลุงปลั่งตะโกนเรียกพลางให้ไอสนขึ้นไปดูบนบ้านไอสนผลักประตูไม้ที่เปิดแน้มอยู่ก่อนจะค่อยๆก้าวขึ้นบันไดเสียงกระดานไม้ลั่นเอียดอ้าดไปตลอดทางทันทีที่เขาเดินถึงชานบ้านเขาชะงัก สายตาจับจ้องไปยังร่างหนึ่งที่นอนแผ่บนพื้นไม่ไหวติงลุงแนบเขาร้องก่อนจะเดินเข้าไปใกล้แล้วหยุดน้ำเสียงแหบแห้งเริ่มหลุดออกจากปากช่วยด้วยลุงแนบตายแล้วทันใดนั้นชาวบ้านทั้งหมดก็วิ่งครูกันขึ้นบ้านมาสิ่งที่ทุกคนเห็นตรงหน้าคือ โครงกระดูกแห้งกลางนอนอยู่กลางบ้านในทางหงายหน้าแขนขากลางราวกับตายไปนานหลายเดือนหรืออาจเป็นปีไม่ใครกล้าเอ่ยอะไรเสียงแมลงกลางวันเงียบสนิทแกรู้ไหมอะไรประหลาดที่สุดลุงแนบกำแหวนทองอยู่ในมือแน่นเลยไอ้สนตัวสั่นแล้วค่อยๆเอ่ยขึ้นว่าลุงปลังครับ ผมมีอะไรจะสารภาพทุกคนเงียบสนิทหันมามองสนเป็นตาเดียวอาทิตย์ก่อนผมกับพรไปขอมะม่วงที่บ้านลุงแนบแล้วแกก็ฝากแหวนทองกับไอ้พรให้เอาไปใส่เบ้าหล่อพระด้วยแต่ไอ,พอ้พรมันไม่ได้ใส่ไปครับมันเสียดายมันเก็บแหวนไว้เองทุกคนอึ้งไปชั่วขณะบรรยากาศหนักอึ้งราวกับมีเมฆดำลอยต่ำเหนือหลังคาบ้าน ลุงปรังถอนหายใจก่อนพูดขึ้นอย่างเกรงขรึมของแบบนี้มันไม่ใช่ของเล่นเว้ยของที่คนตั้งใจจะทำบุญใส่จิตใส่ศรัทธาไปเต็มหัวใจแล้วคนมาแย่งมาหลอกลวงจะไม่ให้กรรมตามสนองได้ยังไงคืนนั้นชาวบ้านช่วยกันจัดงานศพให้ลุงแนบอย่างสมเกียรติลุงปรังนำแหวนทองในมือของลุงแนบไปใส่ในเบ้าหล่อพระอีกครั้งในพิธีหล่อรอบใหม่เมื่อแกะแม่พิมพ์ออกมา องพระงามสมบูรณ์ราวกับปาฏิหารไม่ใช่แค่มีเสียงแต่เป็นองค์พระที่งามจับตาแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาหลวงพ่อครับพระงามที่สุดเท่าที่กระผมหล่อมาเลยครับลุงปั่งร้องเสียงสัน่นหลวงพ่อพยักหน้าเบาๆนี่แหละโยมแรงศรัทธามันชนะทุกสิ่งถึงแม้โยมแนบจะจากไปแล้วแต่จิตวิญญาณของเขา ยังส่งต่อบุญด้วยความตั้งใจไม่เสื่อมคลายเช้าวันถัดมาเสียงร้องของชาวบ้านหน้าวัดทำให้ลุงปลังต้องออกไปดูอีกครั้งลุงปลังครับไอพรมันมันตายแล้วครับศพพรนอนชักกระตุกตาค้างหงายหลังตายอยู่หน้าบ้านของลุงแนบตรงหัวบันไดที่เขาเคยหยิบแหวนทองวงนั้นมันบอกว่าลุงแนบมายืนอยู่ที่ปลายเตียงทุกคืน มองหน้าเฉยๆแล้วบอกว่าคืนแหวนข้ามาหลังจากนั้นข่าวลือเรื่องแหวนลุงแนบแพร่ไปทั่วหมู่บ้านผู้คนเล่าขานถึงแรงศรัทธ,ธาอันแรงกล้าและโทษของความโลภโมที่ฉุดคนสู่หายนะแม้การเวลาจะผ่านไปแต่องค์พระที่หล่อจากแหวนลุงแนบก็ยังคงประดิษ,ษฐานอยู่ในพระอุโบสถกลางวัดชาวบ้านพากันกราบไหว้ด้วยความเคารพ ทุกปีในวันพระใหญ่จะมีพธนมนิธีสวดมนต์อุทิศบุญให้ดวงวิญญาณของลุงแนบและจะไม่มีใครลืมคำสอนสุดท้ายของลุงปลังอย่าโลภโมโทสันมันเดือดร้อนจะนั่งนอนร้อนรอนทนไม่ไหวของคนอื่นอย่าเอาของเขาไปเพราะในใจไฟเผาเป็นเท่าเกรียมแรงศรัทธาไม่ควรถูกดูหมิน่น แรงกรรมไม่เคยปล่อยใครพ้นไว้พบกันใหม่ <laughs>